มาแล้วครับ โอ้กดไลค์ให้ด้วยสุดยอด ขออีกทีนึง สวัสดีครับพบกับชอด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับเราอยู่ที่บริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณลูกค้าจากกาญจนบุรี เห็นไหมครับด้านข้างของผม รุ่นไหนครับ หกหกสี่ศูนย์ เก่านอก เช็คทั้งคันครับ สไตล์ชอด่านช้างกรุ๊ปเนียบหรูสไตล์พูดอังกฤษสไตล์ชอด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวกัน เราจะมาดูสเปคกันครับว่าคันนี้มันมีอะไรบ้างครับ เห็นกระจังหน้าไหมครับ ชอด่านช้างก็ต้องเป็นช้างสิครับเห็นหัวไหมครับชอด่านช้างครับชอด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับคันนี้มีใบมีดด้านหน้าด้วยครับลูกค้าเพิ่มเขี้ยวไว้ครับ ใบมีดเจ็ดฟุตครับเขี้ยวทั้งหมดเจ็ดอันของใหม่นะฮะ เรามาดูสเปครถกันครับ คันนี้ หกสี่ศูนย์จะเป็นสี่สูบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นปั๊มเฮดนะครับ รุ่นสี่สิบจะเป็นปั๊มเฮดเท่านั้นนะครับ หกสี่ศูนย์มีทั้งหมดเก้าสิบแรงม้าเครื่องเป็นเครื่อง Power Star ที่เรารู้จักกันนะครับที่ผมเคยอธิบายคลิปก่อนๆหน้านี้มันเป็นเครื่อง Power Star นะครับ คันนี้เก่านอกเช็คการรุ่นสี่สิบ มีแปลงกรองไปให้ด้วยครับ กันฝุ่นมากกว่าเดิม แต่คันนี้มีพิเศษอีกอย่างครับเห็นไหมเอ่ยคืออะไร เกียร์สุดยอดฮิตของประเทศไทยครับเกียร์กลางนั่นเองครับ หรือว่าเกียร์แปดคูณสองครับ เก่านอกเช็คทั้งคันครับยางใหม่สี่เส้น นะครับพร้อมกระทะล้อใหม่นะมีเวทล้อหลังด้วยเป็นไงครับชอด่านช้างกรุ๊ปข้างละสองก้อนรวมทั้งหมดเป็นสี่ก้อนครับ หกสี่ศูนย์คันนี้ลูกค้าจัดไปครับ หางสี่ครับ เพราะแรงมันได้ครับเก้าสิบแรงม้าครับคันนี้หลังคาใหม่ไฟเบอร์นะครับเดินไฟทั้งคันพร้อมแบตเตอรี่ใหม่นะครับใช้งานได้ทันทีครับสตาร์ทรถ ไปได้เลยนะฮะหกหกสี่ศูนย์ใช้ได้เลยนะครับเรือนใหม่ก็ต้องเป็นเรือนใหม่ใหม่ครับเซ็ตใหม่หมดครับ ต้องเป็นของแท้เท่านั้นครับใส่รุ่นหกหกสี่ศูนย์เก่านอกเช็คทั้งคันและคันนี้เป็นเกียร์กลางด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ารถคันนี้ มันแรงขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับหกสี่ศูนย์ครับเก่านอกเช็คทั้งคัน โอ้ยแรงไหมล่ะครับ เครื่องฟิตใหม่ฮะ โอ้ย เป็นไงครับเก้าสิบแรงม้าคันนี้ครับสี่สูบครับ เก้าสิบแรงม้าคันนี้หกสี่ศูนย์ นี่ครับพร้อมใบมีดด้านหน้าครับ คันนี้มีเขี้ยวด้วยลูกค้าเพิ่มเขี้ยวไปครับ กระจังหน้าพร้อม คันนี้ต้องเดินไฟทั้งคันด้วยครับ เดี๋ยวช่างของเราจะเปิดไฟให้ดูครับไฟติดครบหมดนะครับ นี่ฮะเห็นกระจังหน้าไหมครับชอด้านช้างครับ นี่ไฟอยู่ตรงนี้ครับ เอสว่างไหมครับ นี่ครับมาดูรอบๆกันก่อนครับก่อนที่เราจะซิ่งกันให้ดูฮะ นี่ครับ นี่ลูกค้าเอาหางสี่ไปนะครับ หางสี่ นี่ครับยกสบายๆครับหกสี่ศูนย์ครับถ่ายได้สบายครับคันนี้เก้าสิบแรงม้าโอ้มีไฟสองเปิดไฟสองพันให้ดูด้วยเป็นไงครับ พร้อมทำงานพอใช้งานทันทีครับ นี่ ผ่านสี่จัดไฟครับผ่านบุกเบิกฮะ หกหกสี่ศูนย์เก่านอกเช็คทั้งคันครับนี่จะมาซิ่งกันให้ดูครับ อ่า ก่อนที่จะซิ่งเดินหน้าดูถอยหลังให้ดูกันก่อน ตั้งหลักให้มันเร็วแรงครับไปแล้วฮะ เห็นไฟไหมครับ มาแล้วครับหกหกสี่ศูนย์ครับเท้าเดียวเก่านอกเช็คทั้งคันฮะ ลูกค้าใจดีเป็นเกียรติให้เราครับ โอ้ยครับหกหกสี่ศูนย์ครับ เก่านอกเช็คทั้งคันครับ คันนี้จะไปท่ามะกานะครับ ขาจะซิ่งให้ท่านผู้ชมให้ดูครับ ขอซิ่งซิ่งหน่อยนะครับ <laughs> มาครับโอ้กดไลค์ให้ด้วยสุดยอด ลูกค้ากดไลค์ท่านผู้ชมก็ต้องกดไลค์ให้เราด้วยครับแบบนี้ พร้อมส่งครับไปท่ามะกาครับจากกาญจนบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลกับชอด่านช้างครับเพราะเราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ไหนเมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดไอ้กดไลค์เป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้แล้วครับโอ้โหซูมใกล้ๆฮะแบบนี้นี่เอง สุดยอดมากครับขอบคุณ พี่ที่ให้ไปเกียรติและใจดีขับให้ท่านผู้ชมได้ดูครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขออีกทีนึง ขอบคุณลูกค้ามากครับ ใจดีจริงๆ ลูกค้า ลูกค้ามากล่าวขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณมากครับ
ระวังคนแอบอ้างนะครับ เรามีแค่ สาม บริษัทเท่านั้นครับ บริษัทหลักคือบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัด บริษัทไทยนิพนธ์จำกัด และบริษัท ซี เอช ไอ เอ สองห้าสี่หก จำกัดนะครับ ทั้ง สาม บริษัทนี้อยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ภายใต้ในบริษัท ช.ด่านช้างนวกิจจำกัดครับ ถ้าใคร แอบอ้างว่าเคยทำงานที่นี่ไม่ใช่นะครับ เพราะเขาไม่ใช่ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวต้องอยู่ใน บริเวณของ บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราคือนี่เลยครับ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ ช.ด่านช้างกรุ๊ป บริษัท ช.ด่านช้างนวกิจจำกัดครับ งั้นก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งครับ จากกาญจนบุรีงั้นก็ฝากกดไลค์นะครับ คันนี้แรงไหมครับ หกหกสี่ศูนย์ เก่านอกเช็คราคาสามารถติดต่อสอบถามเราได้ที่ เห็นไหมครับ ขายรถไถขี้ช.ด่านช้างกรุ๊ปฝากกดไลค์ของเพจเราจะได้รับข่าวสารก่อนใครครับสำหรับเพจช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม โลโก้เราด้านนี้ได้คลิกด้านนี้ได้เลยนะครับ คำว่าช.ด่านช้างกรุ๊ปครับ แล้วก็รถเก่านอกมันเป็นแบบไหน เก่านอกเช็คงานสไตล์ช.ด่านช้างกรุ๊ปมันต้องเป็นแบบนี้ครับ คลิกชมดูได้เลยครับ แบบนี้ครับ ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ